ความล้มเหลวในการจัดตั้งรัฐบาลหลังการเลือกตั้งเมื่อวันที่ หก พฤษภาคมที่ผ่านมาทำให้มีการคาดการณ์กันหนาหูมากขึ้นเรื่อยๆว่าในที่สุดแล้วกรีซคงต้องถอนตัวจากยูโรโซน อย่างไรก็ดีบรรดาผู้นำของประเทศสำคัญสำคัญในยูโรโซนรวมถึงนายกรัฐมนตรีของเยอรมนีก็ได้ออกมาย้ำหลายครั้งว่าอยากให้กรีซอยู่ในกลุ่มยูโรโซนต่อไปแต่กรีซต้องปฏิบัติข้อตกลงที่เคยให้ไว้เพื่อแลกกับการรับเงินช่วยเหลือจากต่างประเทศโดยหากกรีซไม่ได้รับเงินช่วยเหลือจากภายนอกกรีซก็จะหมดเงินบริหารประเทศอย่างเร็วที่สุดภายในสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ แต่อีกมุมหนึ่งจากนักเศรษฐศาสตร์ชื่อดังของสหรัฐอย่างนายรูเนียรูบินีบอกว่ากรีซควรจะออกจากยูโรโซนหากอยากให้เศรษฐกิจกลับมาเติบโตและแข่งขันกับประเทศอื่นๆได้อีกครั้งเพราะตอนนี้กรีซกำลังติดอยู่ในวงจรชั่วร้ายของภาวะล้มละลายสูญเสียความสามารถในการแข่งขันขาดดุลมหาศาลและเศรษฐกิจตกต่ำมากขึ้นเรื่อยๆสำนักข่าวรอยเตอร์สวิเคราะห์ว่าถึงตอนนี้มีความเป็นไปได้สามทางที่จะเกิดขึ้นกับกรีซความเป็นไปได้แรกคือกรีซอยู่ในยูโรโซนต่อไปซึ่งจะเกิดจากการที่รัฐบาลชุดใหม่ยอมปฏิบัติตามข้อตกลงเดิมที่ให้ไว้กับเจ้าหนี้ต่างชาติทำให้กรีซได้รับเงินช่วยเหลือต่อไปและ อี ยู อาจใช้มาตรการเพิ่มเติมเพื่อช่วยสร้างเสถียรภาพให้แก่เศรษฐกิจซึ่งนักวิเคราะห์มองว่าตลาดจะเผชิญกับความไม่แน่นอนเป็นครั้งคราวในช่วงหลายเดือนหรือหลายปีข้างหน้าต่อไป ความเป็นไปได้ที่สองคือกรีซออกจากยูโรโซนอย่างราบรื่นโดยรัฐบาลใหม่ของกรีซต่อต้านมาตรการปรับลดงบประมาณรายจ่ายและปฏิเสธเงื่อนไขในมาตรการรับความช่วยเหลือจากต่างประเทศซึ่งจะทำให้ อี ยู และ ไอ เอ็ม เอฟ หยุดปล่อยเงินกู้ให้กรีซและส่งผลให้รัฐบาลของกรีซขาดแคลนเงินสดต้องผิดนัดชำระหนี้และต้องพิมพ์สกุลเงินของตัวเองเพื่อนำมาชำระหนี้ซึ่งจะทำให้ระบบธนาคารของกรีซล่มสลายตามมา แต่เนื่องจากเศรษฐกิจกรีซมีสัดส่วนเพียง สองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ยูโรโซน และแม้กรีซจะเป็นหนี้ภาคเอกชนหลายหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่เจ้าหนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นธนาคารพาณิชย์ของฝรั่งเศสและเยอรมนี ส่วนหนี้ต่างประเทศนั้นเจ้าหนี้รายใหญ่ก็คือ อี ซี บี อี ยู และ ไอ เอ็ม เอฟ ดังนั้นหากสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ก็จะส่งผลกระทบโดยตรงต่อภูมิภาคอื่นน้อยมาก อย่างไรก็ดีสิ่งที่ต้องกังวลก็คือหากกรีซออกจากยูโรโซนตลาดก็จะหันไปสนใจประเทศอื่นๆที่มีปัญหาหนี้สูงแทนเช่นสเปนโปรตุเกสไอร์แลนด์และอิตาลีซึ่งก็เป็นหน้าที่ของยุโรปที่ต้องพยายามควบคุมไม่ให้วิกฤตลุกลามออกไป ส่วนในกรณีสุดท้ายหากกรีซออกจากยูโรโซนอย่างไม่เป็นระเบียบเศรษฐกิจของกรีซก็จะล่มสลายในขณะที่ผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลสเปนและอิตาลีพุ่งสูงขึ้นจนทำให้ทั้งสองประเทศนี้ไม่สามารถกู้เงินจากตลาดพันธบัตรรัฐบาลได้ส่วนประชาชนในสองประเทศก็จะแห่ถอนเงินสดออกจากธนาคารเพราะกังวลว่าสเปนและอิตาลีจะต้องถอนตัวออกจากยูโรโซนด้วย สถานการณ์นี้จะทำให้ตลาดหุ้นทั่วโลกทรุดตัวลง และนักลงทุนหันไปลงทุนในตลาดสหรัฐที่มีความปลอดภัยสูง ส่งผลให้ดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้น สวนทางกับค่าเงินยูโรที่ดิ่งลง ขณะที่ธนาคารพาณิชย์ในยุโรปจะพบกับปัญหาขาดแคลนเงินทุน ทำให้ระบบธนาคารเข้าสู่ภาวะชะงักงัน และตลาดโลกเผชิญกับความปั่นป่วนรุนแรง หากกรีซต้องออกจากการเป็นสมาชิกยูโรโซนจริงๆ นายโจเซฟ สติกลิส นักเศรษฐศาสตร์รางวัลโนเบลมองว่าในระยะสั้นความไม่แน่นอนต่างๆที่จะเกิดขึ้นนั้น จะส่งผลเสียต่อตลาด แต่ในระยะกลางและยาวไม่น่าจะส่งผลกระทบอะไร เพราะกรีซเป็นเขตเศรษฐกิจขนาดเล็ก แต่ก็เตือนว่ารัฐบาลเอเชียควรเตรียมมาตรการเพื่อรับมือกับความไม่แน่นอนที่อาจจะเกิดขึ้น
No, the exit of Greece out will, will cause a little bit of turmoil. Uh, financial markets don't like that kind of instability, a lot of uncertainty. One of the things that we didn't do after the crisis of two thousand eight was make a transparent financial system. In the longer term, uh, the uh, uh, as if Greece and several other countries leave the euro, uh, the net effect is probably for an appreciation of the euro, because the weaker currency, the weaker countries will be leaving and the remaining will be uh, stronger. And that's one of the reasons why a lot of people think that Germany will be one of the people that will be hurt most, because the appreciation of the currency will put it at a competitive disadvantage.
มาถึงตอนนี้ก็ต้องจับตามองกันต่อไปว่าการเลือกตั้งครั้งต่อไป สิบเจ็ด มิถุนายนนี้ ชาวกรีซจะเทคะแนนให้พรรคใด สนับสนุนหรือต่อต้านมาตรการลดงบประมาณรายจ่าย เพราะนี่จะเป็นก้าวสำคัญที่มีส่วนชี้ชะตาอนาคตของกรีซว่าจะได้ไปต่อกับยูโรโซนหรือไม่